รีบตอบไปอ๋อ
อะไรอ่ะเอาอีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมไม่ใช่เหรอไม่ได้พิมพ์อย่างนี้เหรอ
แถบดำโผล่มาอีกครั้ง
ไม่ใช่นารูโตะวะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ถูกเหรอ พิมพ์ไงอ่ะ
อาอูอากา
ลาลาลาลี
มูราซากิ
ดาวไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เดี๋ยวพี่
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหเกิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ้าว แมงพันไหนวะเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้พันไหนเนี่ย ตัวนี้พันไหนเนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะเนี่ย
หน้าตาน่ากลัวมากช่วยด้วย โอ้ย
ทาง
แมงพันไหน โดราเอมอนไม่เอานะไม่เอานะเงี้ยมอน มอนไปโดนตัวไหนมามอน มอนไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ยมอนโอ้ย
ตอบเลยได้ไงวะ
จะขนลุกอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ขนลุกขนพอง
วงกลมมารู้แล้วอะ